ค่ะ เอาเอา เอาขอโทษนะคะไม่ทางตาค่อย เบิ่งแต่เฮ็ดมึงไง ฮะ มีอีกบ่
ติ
เออ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วนะคะเนาะพามาเก็บเห็ดนางรมค่ะเขาพ่อแล้วเนาะค่ะยางบูมา นี่ละอันเหตุผลที่ว่าพ่อเห็ดเป็นอย่างจังเงินหัวจังหัวกะลิกกะไหลมันดีใจเนาะค้นยางมาหาซื้อว่าสิพ่อเห็ดเนาะพี่น้องค่ะมาจ้ะเก็บกันเลยจ้า อันว่าหันกับจักสิได้เห็นไหมเห็นไหม
จ้าพี่โทษ
เพื่อ
โลนึงมันได้อยู่เหงามัน
กำลังงาม มีอันพี่น้องวานนะมีพี่น้องคนทั้งเพื่อนวาน ยายเห็นยายบ่มักใส่ถุงมือยายตาเป็นคนขี้ห้อนเด้อค่ะเด้อ คันใส่ถุงมือแล้วหายใจไม่ออกจ้ะ เป็นคนหายใจไม่ออก โอ้ยเจ็บแม่เจ้าอยากเหียน
ขนาดนะ
ถือสองมือค่ะเดี๋ยวมันสั่นนะคะ จักเหงาอยู่หมองได้ดอกเดี๋ยวนี้ น้อยมึงเนี่ย
เนี่ย
อ่อนอ่อนจ้ะ
ดังกวบเลย
โอ้ยแม่ลูกเนี่ย โอ้ย เห็ดอยู่ใส่ ค่ะ อึบ เบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้
กำลังเป็นตาแซ่บ
งามงาม กำลังเป็นตาแซ่บเลยพะนะ อ้าว สวะเลยค่ะ
หนาดีดีด้วยนะ
พี่กายได้เก็บหารอบต้นนี่ แม่น
ใส่ละพี่น้อง
ไป โอ้เนี่ย
โอ้
โอ้ย
ยกระโดดดง
<laughs> จับอ่ะ
หน่อยแนวบด ก่อนมันสิ
เอาซ้ำนี่ละอันแซ่บ
ก่อนที่มันจะแก่เกินแกง
แมน ลองเอางัดกรุมันงัดได้ปะนะเอามือส่วนเอาส่วนทางพุ่นทีละเอามาบังกล้องเนา
นี่นะ หนึ่งสองสามโอ้ออกมาบัดเงาเลยคน
อ่าโอ้ ยห่าน่ะ ปีกายนี่มาทันเด้หอมนี่ก็เลย ยายเอ้ย
อันนี้นะ
ปล่อยมันไปหาลานะ
อันนี้ได้มัน
เป็นเสีย
ออกว่ามันอยู่ไหนมัน
เดี๋ยว น้องเสาะให้ เดี๋ยวดอกมันแตก
มาสิงัดให้ โอ้ย
เนี่ย โอ้ยเนาะ
อืม ต้องคอยเอา ดังอึดอัดอึดอัดเนี่ย
ขามันเลิกเด้ ขามันยาวเด้ขามันเข้าไปข้างใน
เนาะ หลุด
บ่ต้องเข้าไปในปานนั้นดอกเฮาเฮาไปเฮาก็ไปตัดออก
เห็นบ่
เห็น
โอ้ยตาย
เบิ่งก็ดู โอ้ยพี่น้องค่ะ
นะขามันอยู่ไหนมัน
พวกเนี้ย มันอยู่ในซอกคุณมันละเอายาก อ่ะใบไม้ทับไปยาย เอาไปเอาไปเบิ่งต่อนั่น เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ นี่นะ เห็ดจูฟูจีฟีเลยจ้ะ ดูนะเอาไม้ตัวนี้ออกนะ ไม่ไม่เอาไม้ออกนี่ อ้าวเอามีดปาดเอาทีละช่อมาได้พุ่นเลย
เอาไง
มานี่หาหนูนี่
เด้อป้าด
อย่าเอาแขนมาบังดอกเห็ด คุณสมนึงที่ทางจะไม่เจ้าไปว่าหัน ดอกน้อยๆหันเจ้าไม่ไป
ตรงน้อยๆอยู่จัง
เออ หลายจุ่มอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยคอยอยู่เบื้องหลังคอยสิหัวเสียบ กล้องคอยสิปิดอีกกันเหมือน มืออาชีพปันใดเด้ คุณรวยบับตรงนี้กันมัน ปิดตับเลยเด้กล้องกับคนไปคนละทาง อึบ เอ้าต้นไม้ก็เลยนะ ดีดตับรถ นะ
น้อยเราหัวมาอยู่ในนี่ เฮ้ย เก็บให้เบิด
เก็บหมดแล้วคันว่าเหมือนก็เท่านะ
นี่ โอ้ยตาหนึ่งกินเจียวแซ่บขึ้นมา
แซ่บ ซ้ำนี่โอ้ยแม่ลูก
ไปแล้ว
พวกนี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องค่ะ ค่อยงัดงาไม่ขึ้นมึงเนี่ยเอาพี่เดียว เอาปัดงาสนออกเนี่ย มีมือเดียว นี่อย่าให้กายนี่กันกายนี่บ่บ่เป็นได้กิน แม่น อ่ะ และ มาต่อ
สัน
ถึงเอาสันมีดปาดกระพอง นาย บ่เห็นดอกเห็ด
อ่ะนั่นไปแล้ว เฮ้ย
เออจับเป็นกันแล้วมันจะเห็นดอกเห็ด
อืม
คันเอามือมางุ่มดอกเห็ดไว้มันไม่เห็น
อืม
อยู่มันน่ะ มีอีกไหมฝั่งโน้นพูดน่ะ เกือบเคืองตาต้นเดียว ปืดที่ทู่เลยเป็นแผงเลยจ้า โอ้ยขอจักรูปจักภาพงามๆเนี่ยย่างอ้อมมึงก็เด้อ มีอีกมา เนี่ยพี่น้องค่ะ เอาเอา เอาขอโทษนะคะไม่ทางตาค่อย เบิ่งแต่เฮ็ดมึงไง ฮะ มีอีกบ่ อ่ะเอากระต้าลงไปป่านนี่ เดี๋ยวฉันไปเบิ่งงานนั่น สวนเอานั้นก่อนเอามีดสวนหรือไม่ก็เอามืองัดโหลด
ไม่คือนะ
พอดีเลย อุ้ย
อุ้ยตกใจ
ตกใจจักรยาน <laughs> ว้ายเนาะ
จัดกันเลย
ผู้บ่าวนี่ก็เลย มาจาดกันดิเด้
โอ้ยเงานี่คุณ
เออเป็นกลีบเป็นกลีบเป็นช่อเลยพอดีป่ะยายงองทองเอ้ยหงายท้องขึ้นนะเบิ่งงองท้องพอนะ โอ้พอดีเลยค่ะต้มยำยายเอ้ย หนึ่งซุปกระแซบเด้อ เอ้ยเอาข้างล่างก่อนยาย
เห็นปะ
อ่ะเห็นค่ะเห็น ชัดเจนแจ๋วแหวว พ่อมากระเท่าปลายหรือแล้วพี่น้อง
อ่า
เพราะว่า มันบ่มีไผหูจักน้ำเฮาเนาะ
ดักคักกัน
นะเอาทีละเงาเลยยาย
ส่วนกัน บอกไปน้ำกันเบิดด้วยนะ โอ้ย
เออนะ
โอ้ย
ผู้อ่าน ทางอเมริกาเนาะเข้าเจ้ามีอะนะ
โอ้ย คนน่ะ อืม
เข้าเจ้ามีสีทองเนาะ ของเขามีสีขาวก็สีหมอกๆนี่แหละ
เอ้ย
คุณน่ะสิเตรียมตาแล้วพี่น้องค่ะเอาเหี่ยแล้วยาย
งามคักงามแน่ ดอกไม้กัน เงานี่กันมัน อื้อ
อืม
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
สวยงามงาม
เอ้ย
พอดีเลย
ตาแตกแล้ว
หาเบิ่งอีกก็ดู ปกติ ปุ่น
โอ้โหบานแล้วทั้งคุณ
เดี๋ยว ไปเบิ่งงานนี่ก็ อย่ามืดนะอย่ามืดนะมืดได้จอดได้ผู้โดยสารน้ำผู้ใด เปียกหมดยอดเลยค่อย ปกติมา ค่ะเบิ่งแน่จ้า คลิปนี้ยายตาก็ขอจบจำนี้เด้อค่ะเด้อ สิออกกันไปหารถแล้วพี่น้องค่ะหนักเด้เต็มกระต้านี่หนักย่างไกลแล้วค่ะไม่มีอีก แต่จะย่างออกไปหารถเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาจังไปผ่านป่าอื่นขันมีเขาก็สิได้เก็บสู้กันเบิ้งพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ โชคดีมีเงินใช้รวยๆค่ะมากับพี่รองค่ะพี่น้องค่ะคนเคยมาเก็บน้ำสุปีเนาะ
เจ้า
ก็เลยพาเรามาเรามาสวยเนาะปีนี้เรามาลาก็เลยได้มาเก็บเห็ด
บ่ได้เก็บเห็ดเผิ่ง
อันนี้แหละ บอแต่ว่าเก็บไปให้ดอกในช่องแข็งก็เลย ไปพี่
ไปทางไหนเฮาบัด
เอาไปป้องพี่เขาแล้วเขาจะอ้อมลงไปหัน เราไปนี่ก็ได้นะ ไป ไปพี่น้องค่ะ กลับเมื่อจ้ะเห็ดหูหนูก็ได้หลายเห็ดนางรมก็ได้หลายใส่ผู้เฒ่าถือเห็ดปิดคลิปสักก้อนข่อย เออ <laughs> สุดเทีย เอาเปรียบผู้เฒ่าตี เดี๋ยวยายแต่มันย้ายเฒ่าย้ายเฒ่าก็ได้ห่านี่ไปทางนี้ยาย ไปเบื้องต้นนี้ก่อน ไปจ้าไปจ้าพี่น้องจ้ากลับบ้านจ้า